อะไรนะยายนะ
ซื้อหวยให้หน่อยวะ
ซื้อหวยให้หน่อยวะยายซื้อหวยให้หน่อย
ซื้อหวยให้หน่อยวะยายพูดยังกับยายยังกับมันเรียนะ
อืม
ซื้อหวยให้หน่อยวะเว้ย ตีสี่วันนั้นตีสี่
ไม่ เลยจ้ะ
ตีสี่สปีกรกมาเธอเองเนาะกี่กรกมาตามกรอยกี่ดักตะพุงตีซื้อหวยให้หน่อยวะ
อืม อืม อืม
079 097 079 097มันเนาะ เดี๋ยวมันใหญ่เอง
เอาไปลงลาว
โอ้ย
สวัสดีค่ะไอรินสวัสดีค่ะ
ลืมลืม ลืมใจทำนองเอง
สวัสดีค่ะคุณยายของน้องไอรินสวัสดียายจ้าสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะยายแจ๊คก่อนสิสวัสดีค่ะสวยๆแต่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยายแจ๊คสวัสดีค่ะสวยๆ
โอ้ยสวยจังเลยวันนี้
น้องเหงาวิ่งตามน้ำมิว
สิ
ช่างก็ช่างไม่เป็นไร น้องไอริน
เนี่ยมันวิ่งตามไม่ได้
พูดได้แล้วเนาะกี่ขวบแล้วยายจ้า
3 ขวบจ้า
3 ขวบบอก
จ้า
จะงวดก่อนเขาบอกอะไรนะยายจ๊ะเขาบอกอะไรนะ
3ขวบ 3เดือน ไอ
งวดก่อนที่เรานั่งคุยกันแต่ลืมไปเลยเนาะ
977
น้องไอรินบอก977เนาะ
จ้า
อยากดู
977ค่ะ
แต่เราลืม
977 977บนล่าง977บนล่าง
นั่นแหละ แต่เรา
นะจ๊ะ
มัวแต่คุยกันเลยลืมเลยเนาะ
ค่ะ ลืมซื้อ
อยากดู
ลืมซื้อ นี่วันนี้มาเนี่ย
โอ้โอ้
เมื่อกี้ตอนที่เรานั่งคุยกันน่ะยายจ๊ะเขาบอกอีกแล้วนะได้ยินไหม
ได้ยิน09 ข้างล่างนั่นแหละ
ได้ยิน 09 แต่ยายทางนี้ได้ยิน3ตัวนะ
บอ
เขาเล่นแล้วเขาก็พูดแต่ว่าเราไม่นึกว่าเขาจะบอกเป็นตัวเลขอ่ะ
เลย
เขาเล่นเมื่อกี้นี่เนาะ
ได้ยิน
ใช่ไหมน้องไอริน
90 09 7
เขาบอก 059
09 059
ได้ยินอย่างนี้ ได้ยินแบบนี้ว่าเขาเล่นอยู่คนเดียวเขาน่ะเขาก็บอกว่า 059ก็พูดแค่นี้
อยู่ บอก โอ้ชัดๆเลย
แล้วเขาก็เล่นต่อใช่ไหมน้องไอริน
บอกไหม
ไอริน
ใหญ่
ใช่
ใหญ่
ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะบอกไหมคะ
บอกตัวไหนนะเมื่อกี้น่ะจำได้ไหม
ตัวไหนนะ
ใหญ่
จำได้ไหมว่าหนูพูดอะไรเมื่อกี้น่ะเลขอะไรนะ
เรียกที่
ฮะเลขที่ออกตัวไหนลูก
กันเนี่ย
เลขที่ ไหนตัวไหนเขียนได้ไหม อ่ะเขียนให้ยายดูสิอ่ะเขียนอ่ะ
เจ๊ที่ออก
เลขที่ออกตัวไหนตัวนี้บอก
ใจนี้
<laughs> ศูนย์ตัวเดียวเลยนะ
ฉันตัวเดียวเอง
<laughs> นี่พูด3ตัวนะเมื่อกี้น่ะ หนูพูด3ตัวนะลูกจำได้ไหมพูดอะไรตัวไหนบ้างอ่ะเขียนให้ยายดูสิ เขียนให้ยายดูใหม่อ่ะ
แต่จะเซตัวหนังสือไอ้เต้
นี่เลย
แบบนี้
ยังเขียนไม่เป็นกี่ขวบแล้วยายจ๊ะ
3 ขวบ
แบบนี้แบบนี้
3 ขวบ
ฮะ
แบบนี้
2 เดือนกว่า
3 ขวบ2 เดือนกว่า
จ้ะ
แต่เขาสามารถเขียนได้นะศูนย์เนี่ย อันนี้ศูนย์นะนี่
ได้ศูนย์ตัวหนึ่ง
ศูนย์ตัวหนึ่งแล้ว
ตาชิง
แล้วศูนย์กับอะไรอีกลูก
จึงจะเป็น ลิที่ออก
บอก เลขที่ออก เลขที่ออก หนูบอกว่า059นะยายได้ยินแบบนี้เมื่อกี้นะ อ่ะเขียนใหม่อ่ะศูนย์ไหนเลขห้ายังไงเลขห้ายังไงลูก
เลขที่ออก
เลขที่ออก เลขที่ออกจำได้ไหมพูดเมื่อกี้น่ะ
จำได้
จำได้พูดใหม่พูดให้ยายฟังเลยมันมีกี่ตัว ยายได้ยิน3ตัวนะเมื่อกี้น่ะ อ่ะคิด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  เอา ศูนย์น่ะศูนย์อยู่แล้ว ไหนเลขห้ายังไงหนูบอกว่า059เมื่อกี้ เขาเขียนได้แต่เลขศูนย์ยายจ๊ะ
ไง ไงนกกี่ปรับเจ
ไหนเก็บรับยังนะ
หรือไงมุดพยุงมุดตึกไอ้ด้วยนกกี่นะ
อ่า
977บนล่าง977บนล่าง
อืม
977บนล่างกี่เสด็จดับพยุงเจ้พยุงมันเหมือนพยุงพยุงนู้นสิละ
อืม บอก ก็ฟังเฉยๆบอก
ฟังเฉยๆ ไม่โต
ไม่ตอบให้เขาพูดไปเองของเขา
เลขที่ออก
ไหนเลขที่ออกตัวไหนลูก
บอกปีงวดไอ้จริงให้เราไปปรับมันตอบอย่า
นี่เหรอ อืม
ไปจริงโมบอ่ะอย่างนั้น
เขาบอกหวยลาวก็แม่นใช่ไหม
ให้เราเนี่ย
อืม
ไม่บอกไม่ถูกเลย
บอกแต่ก่อนได้เป็นหลักหมื่นเนาะใช่ไหม
ลิง
ได้เป็นหลักหมื่น
อืม
ได้ตลอดบ้านตลอดยังไม่ได้เราก็
ได้ตลอด อืม
ยังไม่ได้ซื้อหมดไปซื้อยังก็50-60 บาทเราก็ได้มา1,000 2,000อย่างน้องวินนะ
อืม งวดก่อนนะ เราก็นั่งคุยกันตรงนี้เนาะ บ้านยายมณีเนาะ
นั่นแหละ
นั่นแหละแต่ว่าเราลืมได้ยินอยู่บอกว่า977น้องบอก977แล้วลืมหมดเลยเลย
9 7 บอกตั้งหลายคนแต่เขาซื้อแต่อะไร
ถ้า
เขาซื้อแต่3ตัวเขาไม่ได้ตัด
อ๋อไม่ตัดสองตัว
นั่นแหละ
ไอ้สามตัวมันออก377เนาะ
377
เออ377แต่น้องบอก5เอ้ย 977
9 7 7 9 7
เขาไม่ตัด
7 7 9 9 7 7กลับเอาเลยเนาะ
อืม ยายจะก็ได้เนาะ
ได้
อืมแต่เวลาน้องเขาจะบอกเวลาไหนอะไรยังไงเนาะ
พอได้พักเนาะ ส่วนมากเขาจะบอกตอนเย็นตรงนี้
ตอนเย็นอันนี้ก็เย็นแล้วนะเนี่ย
เย็น
เนาะ
นั่นแหละเย็นเย็นเดี๋ยวเขาเล่นเนาะ
โดยที่เราไม่ต้องถาม เขาเล่นเพลินๆอย่างเงี้ย
เขาเล่นเพลินๆเขาก็บอกเอง
อืม เมื่อกี้เขาพูดแล้วก็แล้วเนาะเขาไม่ได้สนใจนะ
ไม่สน
แต่เราน่ะ
แล้วเขาพูดเขาก็ไม่สนใจ
ยายจ้าได้ยินกี่ตัวนะเมื่อกี้
นะ ได้ยิน 2ตัวเองได้ยิน
ได้ยินสองตัว
09เจ๊เอง
ได้ยิน09
กัน
จ้ะ ยังดีเขาเขียนได้ศูนย์ตัวเดียว แต่ยายวันนี้ทางนี้ฟังได้สามตัวนะ059 จ้ะ
บอก 059
059ที่น้องพูดคำเดียวนั่นแหละ
มันลือจะแต่ลือแต่09ตำไหน
ได้ยิน059ปุ๊บทีนี้ก็เลยถามว่าจะได้ยินอะไรมาน้องพูดอะไรไหมอย่างเงี้ยนะ
เออ พี่ยังลือ09ตัวเองไม่น่ะลือแต่ 09
อันนี้ 3ตัวนั่นเนี่ย 059
บ่ เออจำตุได้น่ะเกรงมู ลือเพียนนับสิ่งไหนเพียน
นั่นแหละ
ติงยัง 059
ได้ยินบอกว่า059ปุ๊บทีนี้ก็เลยถามว่าได้ยินอะไรไหมที่น้องพูดอ่ะ ยายจ้าก็บอกว่าได้ยิน2ตัว
09หรือ09
09ถูกไหมลูกถูกไหมคะ
ชู
ได้เยอะได้เงินเยอะไหมเนี่ยงวดนี้ ได้เงินเยอะไหมลูก
แต่มันจอคลิปเตไม่ได้ลงคลิป
ได
ลงทีหลัง
้ถูกเยอะไหมงวดนี้
วันนี้ทุก
ฮะ มี
ได้กิน90 บาท2ตัว
เลย
ดู
อยากอยู่ อยากไหม
ถ้ารักแล้วทำไมชอบโยกไม่จะแรงจัง
ไหนหอมยายจ้าก่อนหอมก่อน
โอ้โหเงบอย
น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
ดักตองอันนี้เองตึงบัดเอง
เอาน้ำลายด้วยบ่
ใส่น้ำลายด้วยเลย โอ้ยไม่รักงั้นให้ไปอยู่กับยายคุยเลยไปไหมโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรักยายรักยาย
จะจับอยู่
ไม่อยากอยู่พูดไม่ค่อยชัดเนาะ
เดินจะบ้าละอะไร
ก็ยังดีที่พูดได้แล้วเนี่ย
จะจะไอ
059หนูบอก059นะเมื่อกี้ จำได้ไหมลูก
พอไหม จำติมือเล็กเลียวมืออ่ะ เกรงใจโอ้ยชู
ไหนไหน
เน่ปีเล็กเลียวงดพุ่น อ่ะปี079 097เอาจุดขึ้นนี่นะเวีย
ค่ะค่ะได้ยินแล้วลูกได้ยินแล้ว
โอ้
อย่าตียาย
รัก
เขาบอกว่ายังไงนะยาย
ซื้อหวยให้ในวะอะไรเนี่ยอ่ะซื้อเลขอะไร
อ๋อ
มันเป็นกี่ซื้อหวยให้ในวะ079 097 079 097เงียบ
ไอเลขลาวใช่ไหมช่วงนั้นเนาะ
ช่วงนั้นได้หมื่นกว่าบาท
ที่ว่าได้ 10,000 กว่าบาท น้องอาเรียนกับยายหน่อย
ถ่ายคลิปเขาก็แต่ว่า หลัก เดี๋ยวแสดงใหญ่เราใส่ตู้ฟัง
E I
<laughs> อันเนี้ยเอา
แล้ว
U
เป็นคลิปเลยเนี่ยเนอะ
เนี่ย
เอาเป็นคลิปให้ FC ดู
จ้า
เพราะว่าเลขไม่ตั้งใจเนาะเราได้ยินเมื่อกี้เรา
เลขไม่ได้จ้า
มันจับภาพไม่ทันอ่ะไม่นึกว่าเขาจะบอกเป็นตัวเลข
พี่ยังลือพี่ยังมาลือ09
3ตัวเด้อได้ยินแบบนี้ 059ลองดูเนาะ
059นะ059 059
เพื่อน้องให้โชค
059 590
ค่ะใช่ ขอบคุณน้องไอรินค่ะน้องไอริน
ไหนขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
โอ้